สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราจะไปส่งบังจูไปสนามบินกันไปกันเลย ตอนนี้ก็คือตื่นนอนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะตี 5:30ก็คือยังง่วงอยู่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินข้ามฝั่งมารอพี่อายมารับนั่นเองจ้าก็คือฟ้ายังมืดอะคิดดู ตอนนี้ก็มารับเป็นที่เรียบร้อยกำลังเดินทางไปกันเลย let's go โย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 ตอนนี้ก็ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปหาบังจูกัน แต่ ก็คือเลี้ยวผิดทุกคนเลี้ยวเข้าอาคารส่งผู้โดยสารนะจ๊ะไม่ได้เลี้ยวเข้าอาคารจอดรถ ก็เลยต้องแบกกระเป๋ากันเองนี่ feel แบบเดินทางเองบินเองอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาเจอบังจูเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็เสร็จแล้วนะจ๊ะก็จะเดินไปหาพวกพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ที่ไปด้วยนะคะก็คืออยู่ตรงโซน S สิงคโปร์ซึ่งเราเข้าประตู 4 แต่เดินมาประตู 9 คือไกลมากทุกคนคือแบบไกลโพด <laughs> เสร็จแล้วนะคะระหว่างรอเช็คอินก็มาทำการถ่ายคลิปสัมภาษณ์ก่อนเนาะเอาไปลงเพจมวยอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะบังจูก็ไปป้องกันแชมป์ครั้งที่ 9 แล้วทุกคนไปที่ประเทศดูไบนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วสิโอเค bye bye นี่ก็คือ bye bye กันนะคะ bye bye ประมาณ 10 รอบได้นะกว่าจะเดินขึ้นไป <laughs> โอเค ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเราคุ้มครอง แล้วก็นำชัยกลับบ้านเราเอาเข็มขัดกลับมาบ้านเราให้ได้สู้ๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลย แล้วก็พี่ขาวธีรชัยด้วยอีกคนนึงนะจ๊ะแกบ๊ายบาย นี้ก็คือหันมาหัวเราะแต่จริงๆก็คือแบบ <laughs> แอบเศร้า <laughs> bye bye จ้า แล้วไว้เจอกันนะวันที่ 27 นี่ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้า ก่อนกลับบ้านก็คือหาแวะอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวหิวหิวมากเลยแก หลังจากกินเสร็จแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะจ้า bye bye จุ๊บจุ๊บ